พระเทพภาวนาวชิรคุณ วิ เจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามวรวิหาร เจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทรา ฉายาสิริวัฒโน วันเดือนปีเกิด สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ อายุ หกสิบสอง พรรษา สามสิบสี่ ภูมิลำเนา จังหวัดฉะเชิงเทรา ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง เจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามวรวิหาร และเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทรา สถานะเดิม ชื่อสกุล สิริวัฒน์ อาภาสมบัติ บิดา นายเสนี นามสกุลอาภาสมบัติ มารดา นางโสภา นามสกุลอาภาสมบัติ บ้านเลขที่ สามสิบแปดทับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา จังหวัดฉะเชิงเทรา อุปสมบท วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ณ วัดโสธรวรารามวรวิหาร ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา จังหวัดฉะเชิงเทรา พระอุปัชฌาย์ พระธรรมเสนานี วัดโสธรวรารามวรวิหาร พระกรรมวาจาจารย์ พระพุทธิรังสี วัดโสธรวรารามวรวิหาร พระอนุสาวนาจารย์ พระครูวุฒิวรารักษ์ วัดโสธรวรารามวรวิหาร วิทยฐานะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สำเร็จการศึกษาประกาศนียบัตรการศึกษาชั้นสูง ปกสสูง จากวิทยาลัยครูฉะเชิงเทรา กระทรวงศึกษาธิการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก สอบได้นักธรรมชั้นเอก วัดโสธรวรารามวรวิหาร สำนักเรียนเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทรา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีพุทธศาสนบัณฑิต สาขาพระพุทธศาสนา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำเร็จการศึกษาปริญญาโท รัฐประศาสนศาสตร์ มหาบัณฑิต สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ งานปกครอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้รับแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามวรวิหาร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับแต่งตั้งเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทรา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทรา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามวรวิหาร งานการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นพระครูสอนพระปริยัติธรรม ประจำสำนักเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นกรรมการควบคุมการสอบนักธรรมสนามหลวง สำนักเรียนคณะจังหวัดฉะเชิงเทรา พุทธศักราช สองพันห้าร้ สี่สิบสอง เป็นกรรมการควบคุมการสอบบาลีสนามหลวง สำนักเรียนคณะจังหวัดฉะเชิงเทรา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นผู้อุปถัมภ์สนามสอบนักธรรม และสนามสอบบาลีจังหวัดฉะเชิงเทรา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นคณะกรรมการการศึกษา โรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์ จังหวัดฉะเชิงเทรา สมณศักดิ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นพระครูใบดีกา ฐานานุกรมใน พระธรรมเสนานี เจียม วัดโสธรวรารามวรวิหาร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นพระครูสังฆภารพิสิทธิ์ ฐานานุกรมใน พระพรหมคุณาภรณ์ เจียม วัดโสธรวรารามวรวิหาร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นพระครูธรรมธร ฐานานุกรมใน พระธรรมสิทธิเวที สนอ เจ้าคณะภาค สิบสอง วัดสะเกศ ราชวรมหาวิหาร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้รับพระราชทานตั้งสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรในราชทินนามที่พระครูวิมลภาวนาประสิทธิ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญฝ่ายวิปัสสนาธุระที่พระพิมลภาวนาพิธาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราชฝ่ายวิปัสสนาธุระ ที่พระราชภาวนาพิธาน ศาสนพานธุราธร มหาคณิสรบวรสังฆาราม คามวาสี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นเทพ ฝ่ายวิปัสสนาธุระ ที่พระเทพภาวนาวชิรคุณ วิบุญพุทธโสธรบริบาล ศาสนพานธุราธร มหาคณิสรบวรสังฆาราม คามวาสี
พระภูมิพล พระผู้เลิศล้นพ้นคำสดุดี ขอน้อมเกล้า